เอาครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้ว เอาอีกแล้วครับชักเกอร์อีกแล้ว โอ้ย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 ชักเกอร์อีกแล้วครับโอ้ย โอ้ยเรามีชักเกอร์มีไซส์ครับ โอ้ย โอ้ย หืมหืม หืมปลาอย่างวะ เฮ้ย เล่นก่อนครับเล่นก่อน เหมือนไม่ใช่ชักเกอร์ครับ จะไปอย่างเดียวเลยจะไปอย่างเดียวเลย ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย เฮ้ย โอ้ยไอสัตว์ พอรูปหล่อ กดทุกไม้ ไปแล้วครับไปแล้ว อืบอืบ เฮ้ย ขึ้นมา อืมอือหือใส่สวยอีกแล้วครับ อือหือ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  อือหือ มึงต้องให้กูอือหือไปอีกเท่าไหร่ครับ โอ้โหเต็มปากครับตัวนี้ อืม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  อืมอืมอืม อืม อืม แรงโคตรดีครับผมโอ้โหสุดยอดครับ ยิ่งกว่ามอดแช่ไหม อ๋อนอน เต็มปากอันยะ เอามีแรงไปอีกลูกไปอีกเออไป ไปยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมไปไปอีก ไปอีกลูกไปอีก เออไปอีกเออนั่นแหละไปไป สุดยอดครับ มา ไม่จะยอมแล้ว อ้วนตับ อีเหี้ยตัวยังใหญ่ เหี้ย โอ้ย โอ้ย ชักเกอร์อีกแล้วครับ โอ้ยเต็มปากครับ โอ้โหตัวเบลอ ดูครับ ดูครับ โอ้ยโอ้ย ตัวบักเอฟเลยครับ ไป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 หลุดหลุดสิหลุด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 โอ้ยหลุดตะปี้